การเดินสายไฟใน PLC แบ่งออกเป็นสายที่อยู่ภายใน และสายที่อยู่ภายนอก การต่อสายขั้วต่อกับรีเลย์ภายใน ถูกต่อใน PLC เรียบร้อยแล้ว กรณีนี้เรียกว่าการต่อสายภายใน และสายที่ต่อจริงๆ จะอยู่ภายนอก โดยการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการต่อสายกับอุปกรณ์ภายนอก เราเรียกว่าการต่อสายภายนอก อุปกรณ์ Input จะทำงานเมื่อต่อขั้ว Input กับขั้วคอม Input Relay จะรับสัญญาณจากอุปกรณ์ Input และส่ง Output ไปยังข้างใน PLC เช่นเดียวกัน อุปกรณ์ Output หากต่อระหว่างขั้ว Output กับขั้วคอม ก็จะทำให้เครื่องสามารถทำงานได้ แต่อุปกรณ์จ่ายไฟสำหรับทำให้อุปกรณ์ Output ทำงาน ต้องติดตั้งไว้ภายนอก ด้วยหลักการนี้ทำให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟแตกต่างกัน ระหว่างกระแสไฟตรง และกระแสไฟสลับขั้วในคอมได้ ในแผงขั้วต่อจะมีการแบ่งตามตัวเลขของอุปกรณ์ เช่น เอ็กซ์ ศูนย์ หรือ วาย ศูนย์ หมายเลขอุปกรณ์คือ รีเลย์ที่มีอยู่ภายใน PLC เช่น รีเลย์เสริมคือ เอ็ม ศูนย์ Timer คือ ที ศูนย์ Counter คือ ซี ศูนย์ อุปกรณ์นอกจากใช้เลขฐาน สิบ ยังสามารถใช้เลขฐาน แปด หรือเลขฐาน สิบหก ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับเลขฐานต่างๆ เรามาทำความรู้จักกับเลขฐานกันเถอะ เลขฐาน สิบ คือ ศูนย์ถึงเก้า หลังจากนั้นจะเป็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ ไล่ไป สิบ ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนหลัก เลขฐาน แปด คือ ศูนย์ถึงเจ็ด หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ ไล่ไป แปด ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนหลัก เลขฐาน สิบหก คือ ศูนย์ถึงเก้า A B C D E F หลังจากนั้นจะเป็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ ไล่ไป สิบหก ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนหลัก อาจจะยากไปนิด พยายามจำกันหน่อยนะคะ